สวัสดีครับพอดีวันนี้แก๊สหมดเป็นเวลากลางคืน จะไปซื้อ มาเปลี่ยนก็ ร้านปิดหมดแล้วหิวก็หิวจะทำยังไงก็ พอดีมีน้ำมันเก่าที่ใช้ทอดอาหารแล้วได้เก็บไว้ก็เลยเอามาใช้ประยุกต์ทำเป็น เตาเพื่อต้มมาม่านะครับ เนี่ยก็มีกระป๋องนมนะครับกระป๋องนมเก่านะครับ เจาะรูไว้นะครับเจาะรูไว้ขนาดนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำมันที่ทอดอาหารเก่าแล้วที่เราไม่ใช้แล้วจะทิ้งแล้วก็ เอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ก็ได้สะสมเวลาเหลือผมก็จะเทรวมไว้ในขวดนะครับ แล้วก็หาทิชชู่มานะครับทำเป็นไส้สำหรับ จุดไฟนะครับ นี่ครับใส่ให้หมดเลยครับใส่ทุกรูเลยครับ รูที่เจาะครับยิ่งเยอะยิ่งดีเปลวไฟจะได้แรงนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ จุดไฟทำเตาได้นะครับ ก็ต้องเอาอะไรมาบังไฟ หน่อยนะครับเพราะว่า ไฟ จาก น้ำมันพืชที่ใช้แล้วเนี่ยจะมีควันเยอะควรจะมีอะไรมาบังไว้นะครับจะเป็นควันดำนะครับอันนี้ผมเอาที่เป็นเหล็กมารองนะครับจะได้มีให้อากาศเข้าไปเนี่ยจะได้มีออกซิเจนเข้าไปเผาไหม้นะครับ นี่ก็เป็น จานเบรกเก่าที่ผมเก็บไว้นะครับเอามา รองหม้อนะครับ แล้วก็นี่ผมจุดไฟ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเนี่ยฮะลุก ท่วมเลยครับแล้วก็เอาหม้อมาวางไว้ใส่น้ำนะครับ เห็นไหมไฟยังสว่างไสวอยู่นะครับ แต่ว่ายังไงก็สู้แก๊สไม่ได้นะครับเพราะว่าแก๊สเนี่ยจะให้ความร้อนสูงกว่า สักพักหนึ่งก็ประมาณ10 กว่านาทีก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ พอเริ่มเดือดก็ผมก็เอามาม่านะครับมาใส่ได้เลยนะครับ ใส่แล้วก็ เอาฝาหม้อปิดนะครับ สักพักใหญ่ๆก็ พลิก อีกด้านหนึ่งนะเพราะว่าถ้าใส่นานเยอะเดี๋ยวไม่อร่อย ครับพลิกด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ปิดฝาใหม่นะครับ ดูไฟอยู่ว่ายังลุกอยู่หรือเปล่ายังลุกท่วมอยู่นะครับ ก็มันก็ดีกว่าจะรอถึงเช้าแล้ว ถึงจะได้กินอาหาร นะครับมีอะไรก็เอามาประยุกต์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถึงมีตังตอนนี้กลางคืนเนี่ยก็ไม่รู้จะไปซื้อแก๊สที่ไหนครับต้องรอถึงเช้า ก็อันนี้ผมตอกไข่เข้าไปนะครับตอกไข่ไว้อย่างน้อยก็มีโปรตีนบ้าง นะครับ ก็ยุคนี้ ก็มีไข่ให้กินก็ดีแล้วนะครับ ปิดฝาใหม่อีกทีนะครับแล้วก็รอสักครู่ให้ไข่มัน พอสุกนะครับ นี่ครับเห็นไหมน้ำเดือดพุ่งเลยครับแต่ว่ายังไงยังไงก็สู้แก๊สไม่ได้นะฮะแก๊สให้ความร้อนสูงกว่า อันนี้ก็ที่ต้อง รองแบบนี้ก็กันหม้อดำนะครับเพราะว่าจะควันจะเยอะสักหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันพืชน้ำมันทอดอาหารเนี่ย จะมีน้ำมัน จะมีควันเยอะถ้าเกิดเราไม่ปิดมิดชิดก็หม้อจะดำขัดกันไม่ไหวนะครับ อันนี้เครื่องมาม่านะครับก็เตรียม เทนะครับ เห็นไหมพอดับไฟควันพุ่งเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรเหลือก็เอามาใส่รวมกันนะครับอย่างน้อยก็มีชีวิตรอดอยู่ได้นะครับ ครับหวังว่าคงจะ เอาไปใช้บ้างก็ได้นะครับ
ถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้าง ก็กรุณากดติดตามได้เลยนะครับ